สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบทวิเคราะห์ bitcoin วันที่ 23 กันยายน 2021 ตื่นมาก็พบกับเช้าอันสดใสนะคะ เมื่อคืนนี้ราคาบวกเกือบทุกตัวเลย ไอ้ความกังวลทั้งหลายเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะหายไปอย่างปัจจุบันทันด่วนนะคะ มาดู index ของความโลภกันก่อน index ของความโลภในโลกคริปโตตอนนี้อยู่ที่ 27 ค่ะ ถือว่ากลัวแต่ว่าไม่ได้กลัวมากเหมือนเมื่อวานแล้ว แสดงว่านักลงทุนต่างๆเนี่ยก็เริ่มจะสบายใจขึ้นนะคะ แล้วก็จิตใจผ่อนคลายขึ้น ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมถึงดีขึ้น ถ้าท่านที่ยังไม่ได้ติดตามข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเศรษฐกิจเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังที่นี่คลิปเดียวเลยค่ะว่า อยู่ดีๆจากราคาบิทคอยน์ที่ดิ่ง ทำไมถึงเด้งกลับนะคะ จริงๆก็คือมันเป็นการเด้งกลับทางเทคนิคด้วยส่วนหนึ่งอย่างที่เมื่อวาน ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังคลิปเมื่อวานไว้แล้วเนี่ยจะจำได้ว่าบอกว่า มันจะมีโอกาสที่จะเด้งกลับอยู่ แต่เป็นการเด้งที่มองว่าไม่ถาวรนะคะ มีโอกาสลงได้ตลอด ราคาไทยตอนนี้โชคดีมากค่ะ อยู่ที่ 1.5 ล้านแล้ว ใครที่ดอยอยู่ก็ยินดีด้วยนะคะ ขอให้ได้ลงดอยอย่างรวดเร็ว ส่วนใครที่ยังไม่ถึงทุนก็ใจเย็นๆค่ะ เป้าหมายที่มองไว้ก็คือน่าจะไปได้ถึงประมาณ 46,000 US ดอลลาร์ต่อ1 bitcoin นะคะ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 1.55 ล้าน ถ้าใครคิดว่าได้กำไรแล้วพอใจแล้วก็ออกก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่า แนวต้านช่วง 46,000 เนี่ยมันหนามาก ไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะคะ เมื่อคืนนี้ข่าวดีก็คือ ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ยังคงจะทำ QE ต่อไปนะคะ QE เนี่ยมันจะช่วยให้ เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ย ยังดีอยู่นะคะ ซึ่งธนาคารกลางสหรัฐก็บอกว่า ยังคงจะทำ QE ยังคงจะเอาเงินเข้าไปแทรกในระบบตลอด ส่วนจะเลิกทำเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไป แล้วก็ หุ้นอสังหาริมทรัพย์ Evergrande ของจีนที่ ประสบปัญหาหนี้เสีย ก็ดูเหมือนว่ารัฐบาลจีนจะพยายามเข้าไปอุ้มนะคะ ไม่ให้มันล้มแบบ Lehman Brothers ของอเมริกา ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยดูคลายกังวลดูสบายใจขึ้น ราคา bitcoin ก็เลยเด้งกลับอย่างที่เห็นนะคะ แต่ว่า ก็ต้องรอดูก่อนว่ามันจะผ่านได้ไหม เพราะว่าด่าน 46,000 เนี่ยมันหนามาก ไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้โดยง่ายหรือเปล่า หรือจะต้องลงมาพักก่อนนะคะ สำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่ หุ้นดาวโจนส์ก็กลับขึ้นนะคะ bitcoin เด้งขึ้นเหมือนเดิม ก็จะมีแต่ทองเนี่ยค่ะที่อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ยังเป็นถือว่าอยู่ในราคาที่ ไม่แพงนะคะ ถ้าดูดีๆจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันมาทรงเดียวกับ bitcoin เลยคือ มันติดแนวต้านหนามาก ถ้าใครที่จะซื้อสะสมหรืออะไรเนี่ยให้นั่งดูก่อนดีกว่านะคะ ราคา ETH ก็ ดีตาม bitcoin ค่ะ ยินดีด้วย มีโอกาสที่จะไปทดสอบที่ 3,300 USD ต่อ 1 ETH นะคะ ก็คือตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ120,000 แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้ อันนี้ต้องดูสถานการณ์ณหน้างานตอนนั้นต่อไปนะคะ จริงๆ bitcoin ตอนนี้มีความลุ้นอยู่นิดนึงตรงจุดที่ว่า กราฟ 1 day สังเกตว่ามันเริ่มจะกลับตัวแล้วนะคะ ถ้าเกิดเส้นสีฟ้าเนี่ยตัดเส้นสีส้มเนี่ยก็ถือว่าสบายใจได้ อาจจะกลับเข้าสู่ขาขึ้นอีก ซึ่งก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ พูดง่ายๆก็คือตอนนี้ให้ระวังไว้เลยว่า 46,000 เนี่ยจะผ่านได้หรือเปล่า ถ้าผ่านได้ ก็ ซื้อเพิ่มนิดหนึ่ง ก็ดีนะคะ แต่ อย่าเพิ่งใจร้อน เพราะว่า จากที่ search ในกูรูต่างๆใน Twitter มาเนี่ย เขามองว่านี่คือการขึ้นเพื่อจะลงต่อ ยังไงต้องมีการลงอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วถึงจะ confirm ได้ว่า ต่อไปทิศทางเนี่ยเดือนตุลาคือเดือนหน้าเนี่ย คริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะวิ่งไปยังไงต่อนะคะสำหรับรอบเช้าวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ